วัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ ก็ต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year 2025 ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมในทุกๆมิติของเพื่อนสมาชิก BNI ทุกๆท่านกันเลยนะคะเอาละค่ะ มาเข้าประเด็นกันเลยเนาะว่าวันนี้นะคะเรามีคอนเทนต์ดีๆอะไรมาฝากกัน เริ่มที่สไลด์แรกเลยค่ะนะคะ สรุปจากหนังสือเรื่องนี้นะคะ วันนี้ที่เอามาเนี่ยหนังสือเรื่องของ managing ชื่อหนังสือว่า managing oneself คือการบริหารตัวเราเองนั่นเอง เชื่อแน่ว่าทุกท่านเราในฐานะเจ้าของธุรกิจ เราย่อมต้องอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเราในธุรกิจของเราถูกต้องไหมคะค่ะปีเตอร์ดักเกอร์นะคะผู้แต่งหนังสือเล่มนี้บอกว่าความสำเร็จทั้งหมดจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราสามารถ manage ตัวเราเองได้ก่อน เราจึงจะสามารถไป manage สิ่งอื่นๆได้นะคะ วันนี้พอดีเจอบทความเรื่องนี้นะคะที่ศาสตราจารย์ค่ะ Professor Peter Drucker ได้เขียนเอาไว้หลายปีแล้ว แล้วก็เป็นบทความที่โด่งดังจาก Harvard Business Review นะคะ แล้วก็ได้ถูกรวบรวมเป็นหนังสือชื่อ Managing Oneself แล้วก็หนังสือเล่มนี้ยังคงเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันนะเนื่องจากว่าเนื้อหาแล้วก็คอนเทนต์เนี่ยถึงแม้ว่าจะเขียนมาหลายปีแล้ว เนื้อหานี้ร่วมสมัยมากนะ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เราได้เข้าใจถึงความสำคัญของการบริหารจัดการตัวเอง ก่อนที่เราจะไปบริหารจัดการธุรกิจหรืออื่นๆนะคะปีเตอร์บักดักเกอร์บอกว่าต้องเริ่มจากการบริหารตัวเองให้ได้ซะก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้นะคะ เราจำเป็นต้องมีการปรับตัวกันอย่างยิ่งยวดไปต่อกันที่สไลด์ถัดไปค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ Managing Oneself ก็เขียนโดยท่านนี้ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะพี่ปิง คุณปีเตอร์ดักเกอร์นะคะ Professor Peter Drucker เชื่อแน่ว่าทุกท่านนะคะที่เรียนสายบริหารสาย Management มาจะต้องรู้จักคุณปีเตอร์ดักเกอร์เป็นอย่างดีกลับขึ้นไปก่อนค่ะ ใจเย็นๆ พี่ปิงอย่ามือซนค่ะนะ คุณปีเตอร์ดักเกอร์นะคะ ก็ได้ชื่อว่าเป็น Father of Modern Management ค่ะ ถ้าดรไอเวนไมสเนอร์เป็น Father of Modern Networking นะคะท่านนี้ค่ะปีเตอร์ดักเกอร์เป็น Father of Modern Management นะคะต้องเรียกได้ว่าได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งวงการการจัดการนะคะบริหารยุคใหม่นะคะ ท่านนี้ค่ะเป็นคนที่นำคอนเซปต์เรื่องของ Management by Objective หรือ MBO นะคะเป็นคนนำคอนเซปต์นี้มาเผยแพร่เมื่อหลายปีที่แล้วก็คือว่าการจะบริหารงานอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องบริหาร based on objective based on KPI นั่นเองนะคะ รวมถึงท่านนี้ค่ะ เป็นคนที่ทำให้พวกเรารู้จักคำว่า outsource คำว่า outsource ก็คือเราเก่งอะไร เราทำอย่างนั้น อะไรที่เราไม่เก่งปล่อยให้คนอื่นเขาทำไปนะคะเราจึงได้ยินคำว่า outsource แล้วก็ปัจจุบันค่ะก็เป็นคอนเซปต์ที่หลากหลายบริษัทใช้กันโฟกัสในสิ่งที่เราเก่ง outsource สิ่งที่เราไม่เชี่ยวชาญไปให้คนอื่นเขาทำแล้วโฟกัสใน core ในแก่นของธุรกิจของเราท่านนี้ค่ะปีเตอร์ ดรักเกอร์นั่นเองนะคะที่เป็นเจ้าของแนวความคิดนี้นะคะไหนใครคิดว่าประวัติของท่านน่าสนใจแล้วก็อยากจะฟังแล้วว่า managing oneself เนื้อหาคอนเทนต์เป็นยังไงบ้างที่เราจะไปปรับใช้ในปีใหม่นี้ได้บ้าง คีย์เลขหนึ่งเข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคีย์เลขหนึ่งเข้ามารัวๆใน chat box เลยค่ะแล้วไปต่อกันที่ข้อแรกเลยนะคะคุณปีเตอร์ ดรักเกอร์ได้ฝาก คอนเซปต์เอาไว้ทั้งหมดนะ principle ทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะคะในการที่จะบริหารตัวเองหรือ managing oneself เนี่ยเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการรู้จักตัวเองค่ะ know yourself คนเราเนี่ยไม่ได้เก่งไปหมดซะทุกอย่างเพราะนั้นคนเราเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ไม่รู้ค่ะว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรดี หรือทำอะไรได้ไม่ค่อยเก่งนัก จนกว่าเราจะได้มีการเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์พิจารณาอย่างถ้วนถี่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณปีเตอร์ ดรักเกอร์ฝากเอาไว้นะคะก็คือว่าอยากจะให้เราเนี่ยประเมินตัวเองอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเมินจุดแข็งของตัวเองนะคะว่าทำอะไรได้ดีทำอะไรที่ยังไม่ค่อยได้ดีบ้าง โดยใช้หลักการของ feedback analysis นั่นก็คือการตั้งเป้าหมายงานที่จะทำนะคะหลังทำงานเสร็จแล้วเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่เราทำแล้วลองดูซิว่าอะไรที่เป็นจุดแข็งของเรา อะไรที่เป็นจุดอ่อนที่เราสามารถมี room for improvement ได้บ้าง อันนี้ค่ะคือการที่เรา know yourself หรือถ้าเป็นทางศาสนาพุทธก็คือ self awareness รู้จักตัวเองและมีสตินั่นเองนะคะ แล้วก็คุณปีเตอร์ ดรักเกอร์ยังให้แง่คิดแบบนี้ค่ะ มุ่งเน้นการพัฒนาจุดแข็งมากกว่าการพยายามแก้จุดอ่อน เชื่อแน่ว่าคนเราหรือแม้กระทั่งในบริษัทของเราเอง หลาย ๆ อย่างที่เราทำได้ดี หลาย ๆ อย่างที่เราอาจจะยังทำได้ไม่ดีนักนะคะ คุณปีเตอร์ ดรักเกอร์บอกว่าขอให้เราโฟกัส มุ่งเน้นในการพัฒนาจุดแข็งตัวเอง อย่ามัวไป fix จุดอ่อน เพราะมันจะใช้เวลามากเกินไป และนั่นคือแง่คิดของการทำ outsourcing อะไรที่เราเก่งเราทำอะไรที่เราไม่เก่งเรา outsource ออกไปให้คนอื่นทำนั่นก็คือหลักการของการโฟกัสในจุดแข็งของตัวเอง แล้วเอา outsource สิ่งที่เรายังไม่เชี่ยวชาญออกไปให้คนอื่นทำนั่นเอง รู้ตัวเอง อันนั้นเป็นข้อแรกเรื่องการบริหารตัวเองนะคะ หลักการข้อแรกของคุณปีเตอร์ ดรักเกอร์นั่นก็คือ know yourself ไหนใครชอบข้อนี้คีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยนะคะคีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยค่ะ แล้วไปต่อในข้อที่2นะคะ นอกจาก know yourself รู้ตัวเองแล้วว่าเรามีจุดแข็ง เรามีจุดอ่อนอะไรแล้ว ข้อที่2นะคะ เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยถูกจริตกับอะไร How do I work หลายคนลองสังเกตตัวเองสิคะ บางคนทำงานได้ดีในช่วงเช้า บางคนเครื่องติดช่วงบ่าย บางคนเนี่ยช่วงเช้าพลังงานดีมาก ช่วงบ่ายเนี่ยไม่ไหวแล้วหมดพลังงาน energy drop นั่นแปลว่าเราต้องรู้ว่า energy ของเราเนี่ยสูงหรือ peak ในช่วงไหน แล้วโฟกัส energy ของเราในช่วงที่เรา energy เรา high หรือ energy ของเรา peak เนี่ยไปทำเรื่องสำคัญสำคัญ เช่น การตัดสินใจหรือการ make decision อะไรบางอย่างที่มันมีความสำคัญ โฟกัสสิ่งที่มีความสำคัญนั้นไว้ในช่วงที่เราทำงานได้ดีหรือ energy ของเราสูงๆนั่นเอง เก็บพลังงานของเราไว้ตัดสินใจหรือทำเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะในการที่จะเข้าใจว่าเราทำงานอย่างไรก็คือหลายๆคนมีระบบการเรียนรู้ไม่เหมือนกันนะคะบางคนชอบทำงานคนเดียวเป็นโซโลนะคะบางคนชอบทำงานเป็นทีมหมายความว่าต้องมีเพื่อนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคน type I นะคะคน type I ต้องแบบชอบทำงานเป็นทีมชอบทำงานแบบมีเพื่อนฝูงเฮฮาอย่างเงี้ยนะคะแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องรู้จริตของตัวเองว่าเราเป็นคนทำงานประเภทแบบไหนแล้วเราเป็นคนเรียนรู้ได้ดีแบบไหนบางคนเรียนรู้ได้ดีจากการอ่านหรือการฟังอันนั้นก็ไปเรียนรู้จากการอ่านหนังสือหรือการฟังพอดแคสต์บางคนเรียนรู้ได้ดีจากการลงมือทำทำทฤษฎีฟังทฤษฎีฟังหลักการแล้วอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจงงๆแต่เป็นคนที่ชอบลงมือทำแล้วเรียนรู้ไปกับการทำทำไปเรียนรู้ไปนั่นเองนะคะนั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องรู้ว่าเราอะ how do I work จริตของเราอะถูกกับแบบไหนทำงานแบบไหนแล้วเราชอบเราเรียนรู้แบบไหนได้รวดเร็วนะคะก็คือเข้าใจรูปแบบการทำงานของตัวเองจะทำให้เราสามารถจัดการบริหารเวลาแล้วก็พลังงานได้อย่างเหมาะสมนั่นเองอย่าเอามีดซามูไรไปหั่นผักเอาใหม่นะคะชอบมากเลยเป็นประโยคนี้ที่เจอจากหนังสือเล่มนี้อย่าเอามีดซามูไรไปหั่นผักแปลว่าอะไรอย่าเอาของสำคัญสำคัญอย่างเช่นมีดซามูไรเนี่ยไปทำงานเล็กๆฉันไปหั่นผักฉันใดก็ฉันนั้นถ้าเราเรียนรู้ว่าเราเป็นคนทำงานได้ดีและ energy เราสูงในช่วงไหนอย่าเอาเวลานั้นเนี่ยไปมัวแต่ทำนู่นทำนี่ที่มันเป็น low value ถ้าเรารู้ว่าช่วงเช้าเราเป็นช่วงที่เราทำงานได้ดีโฟกัสเอางานสำคัญสำคัญ meeting ที่มีการสำคัญสำคัญหรือการตัดสินใจหลักๆเอาไว้ในช่วงเช้าหรือช่วงที่เรามี energy สูงที่สุดนั่นเองก็จะทำให้เราสามารถบริหารหรือว่าmanage energy ของตัวเองได้ดีที่สุดนั่นคือข้อที่2ไหนใครชอบข้อนี้คีย์เลข2เข้ามาใน chat box เลยนะคีย์เลข2เข้ามาใน chat box แล้วไปต่อกันที่ข้อที่3เลยค่ะ นอกจากรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนนะคะมีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไรแล้วเรียนรู้วิธีการทำงานของตัวเองนะคะว่าเราทำงานแบบไหนได้ดีที่สุดแล้วข้อที่3ก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะคะคือเราจะต้องรู้คุณค่าอะไรที่เรา value อะไรที่เราให้ความสำคัญนะคะคุณค่าหรือ value ก็คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญและยึดถือเป็นหลักการในการดำรงชีวิตนะคะดังนั้นบางคนเนี่ย value hard working เป็นคนที่โฟกัสนะคะให้คุณค่ากับการทำงานอย่างหนักบางคนให้ value กับ achievement ค่ะการประสบความสำเร็จบางคนให้ value กับความเมตตานะมีเป็นคนที่มีความเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะมี compassion สูงๆบางคน value กับ ethics นะเป็นคน ethical หรือมีศีลธรรมสูงๆบางคนให้ value กับ family family มาเหนือสิ่งอื่นใดมาก่อนอย่างอื่นเลยบางคน value กับ fun ความสนุกสนานบางคนให้ value หรือให้ความสำคัญกับ adventure การผจญภัยนะคะสิ่งนี้ค่ะเราจำเป็นต้องรู้ว่าเราให้คุณค่า ให้ค่ากับสิ่งอะไรบ้าง เพราะว่าอะไรคะ งานที่เราทำมันจะต้องสอดคล้องกับ value ของเราค่ะ เพราะว่าถ้างานที่เราทำไม่สอดคล้องกับ value ของเรา เราก็จะรู้สึกไม่มีความสุข แล้วก็ไม่มี inspiration ไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นรู้ value รู้คุณค่าของตัวเองอย่างบางคนเนี่ยชอบ work life balance ก็ต้องทำงานที่มัน balance ได้ทั้งชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตการทำงาน ในขณะที่บางคนเนี่ย value ความสำเร็จ value achievement ครอบครัวและอื่นๆ เอาไว้ที่หลัง แต่เขามีความสุขในการได้ทำงานแบบนี้เป็นต้น ซึ่งก็ไม่ผิด อะไร เพียงแต่เราต้องรู้ value แล้วพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันสอดคล้องกับ value ที่เราทำงานของเรากับ value คุณค่าที่เราทำต้องสัมพันธ์กันนะ เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญและกำหนดเส้นทางในอาชีพได้นะคะ นอกจากรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง แล้วรู้ว่าตัวเองมีจริตในการทำงานแบบไหนแล้วจำเป็นต้องรู้คุณค่าหรือรู้ value ของตัวเราเองด้วย นั่นคือข้อที่ 3 ไปต่อกันที่ข้อที่ 4 เลยนะคะ ข้อที่ 4 บอกว่า where do I belong ค่ะ แล้วตัวเราสไลด์ถัดไปกับพี่ปิงตัวเรานะคะ เราจะต้องหาว่าเราจะพาตัวเราเองไปอยู่จุดที่คุณสร้างสรรค์ผลกระทบได้มากที่สุด where do I เราจำเป็นต้องไปอยู่ตรงไหน แล้วมันถูกที่ถูกทางถูกเวลาที่สุดเหมาะสมกับงานตนนั้น put the right man on the right job well placed แล้วคุณจะมีความสุขเพราะงานที่คุณทำนั้นมัน in line กับ value ของคุณนั่นเอง วิเคราะห์ว่าคุณเหมาะสมกับบทบาท แล้วสภาพแวดล้อมแบบไหนนะคะ เลือกงานหรือเลือกบทบาทที่คุณสามารถใช้จุดแข็งของคุณได้ดีที่สุดและที่สำคัญ in line กับ value หรือคุณค่าของคุณนะคะ การทำงานที่มีประสิทธิภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วย ลองถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไรจากคนอื่น คนอื่นคาดหวังอะไรจากตัวคุณนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะสื่อสารนะคะปรับตัวเพื่อให้การทำงานร่วมกันมีประสิทธิภาพมากที่สุด หาจุดลงตัวที่คุณอยู่แล้วคุณได้ contribute แล้วคุณมีความสุข คุณได้สร้างสรรค์ผลงานนั่นเอง นั่นคือข้อที่ 4 คือเรื่องของ where do I belong I belong พาตัวเองไปอยู่ในที่ถูกที่ถูกจุดแล้วคุณจะสามารถส่องประกายแสงได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเอง ไปต่อกันที่ข้อที่ 5 เลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ชอบข้อนี้มาก ๆ รับผิดในการที่เราจะ manage ชีวิตของตัวเรา เราจำเป็นต้องรับผิดชอบแต่ตัวเราเองนะคะ Take responsibility for managing yourself มันเหมือนกับการขับรถนะคะ ตั้งใจหารูปนี้มาเพื่อสื่อหัวข้อข้อนี้เลย เราเป็นคนขับรถ เราเป็นคนถือ steering wheel และเป็นคนขับพวงมาลัยของรถคันนี้ที่เรียกว่าชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นอย่ามีข้ออ้างจนรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเอง 100%นะคะ เพราะคุณมีหน้าที่รับผิดชอบในเส้นทางของตัวเอง การพัฒนาตัวเองเป็นหน้าที่ของตัวคุณ อย่ารอให้คนอื่นมาช่วยสร้างความสำเร็จ เพราะคุณจงรับผิดชอบในชีวิตของตัวเอง เรียนรู้และปรับตัวอยู่เสมอนั่นเองเหมือนกับเราเป็นคนขับรถ เราเป็นคนขับพวงมาลัย เราเป็นคนเหยียบคันเร่ง เราเป็นคนเปลี่ยนเกียร์จังหวะชีวิตอยู่ในมือของเราและเราเป็นคนควบคุมทุกอย่างนั่นเอง ไม่ต้องอ้างฟ้าอ้างฝนอ้างอะไรใดทั้งสิ้นไม่ค่ะ ตัวคุณค่ะ รับผิดชอบต่อชีวิตและสิ่งทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราทั้งหมดนะคะ นั่นก็เป็นแง่คิดที่ดีมากๆ ข้อที่ 5 ค่ะนะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 6 นะคะ นอกจากเรารู้แล้วว่าเราต้องรับผิดชอบในชีวิตของตัวเอง 100%แล้วข้อที่ 6 นะคะ ลองดูนะคะ คนเราจะอยู่ได้เราจะต้องมีข้อนี้เสมอค่ะ What should I contribute ค่ะ เราจะสร้างผลกระทบอะไรที่สำคัญนะ คิดล่วงหน้าว่าคุณจะอยากจะสร้างผลงาน หรือผลกระทบอะไรในระยะยาว คุณจะสร้าง positive impact ให้กับสังคมชุมชนครอบครัวและประเทศที่คุณอยู่ได้อย่างไร มุ่งเน้นในการสร้างคุณค่าและความหมายให้กับผู้อื่น เพราะเมื่อคุณอยู่ในจุดที่คุณสามารถ contribute ช่วยเหลือผู้อื่นสร้างผลกระทบในเชิงบวก ในสังคมชุมชนกับคุณได้เท่านั้นละค่ะ คุณถึงจะรู้สึกนะคะ อิ่มเอมใจนะคะในการทำงานและการเป็นของคุณ เพราะฉะนั้นพยายามถามตัวเองตลอดเวลาค่ะ คุณจะสร้างผลงานที่สำคัญต่อองค์กรและชุมชนของคุณได้อย่างไร เมื่อคุณตอบคำถามนี้ได้ คุณ take action นี้ได้และ in line กับ value ของคุณ คุณก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีพลังเต็มเปี่ยมนั่นเองนะนั่นคือข้อที่ 6 ค่ะ แล้วไปต่อกันที่ข้อที่ 7 เลยค่ะ ข้อที่ 7 นะข้อสุดท้าย ที่คุณปีเตอร์ดักเกอร์ในหนังสือเรื่อง Managing Oneself นะคะคุณปีเตอร์ดักเกอร์นะคะบอกว่าพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเสมอ keep learning and keep growing in line กับ core value ของ BNI เลย lifelong learning นะคะ คุณปีเตอร์ดักเกอร์บอกว่าอาชีพแรกอาจจะไม่ใช่เส้นทางเดียวตลอดชีวิต หลายคนพอเราเริ่มทำงานแล้ว เอ๊ะ มันอาจจะยังไม่ใช่นะคะเขาบอกว่าให้คิดถึง second half ของชีวิตอยู่เสมอ ควรเตรียมตัวสำหรับครึ่งหลังของชีวิตหรือ second half of your life นะคะ เพราะนั้นเมื่อไหร่ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ก็ตาม พยายามสร้างความสนใจในการเรียนรู้ หรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ ตลอดเวลา เพราะคุณไม่รู้หรอกค่ะว่าทักษะใหม่ๆ ที่คุณได้เรียนรู้ มันจะนำไปสู่การพัฒนาและไปสู่บทบาทอื่นๆ role อื่นๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปในอนาคตก็เป็นได้นะคะ เพราะการเตรียมความพร้อมเนี่ยค่ะจะช่วยให้เรารับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างดีที่สุด เพราะฉะนั้นการบริหารตัวเองนะคะหรือ self learning เนี่ยมันเป็น never ending improvement จริง ๆ เป็นกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ การบริหารจัดการตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ทำครั้งเดียวจบ แต่มันเป็น never ending improvement มันเป็น lifelong learning ที่เราต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองใน ทุกๆวันนะคะ พยายามตั้งคำถามและปรับปรุงตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ จะช่วยให้เราเติบโตไปในทุกช่วงจังหวะของชีวิตนั่นเอง นั่นคือข้อที่ 7 keep learning and growing ใครชอบข้อนี้คลิกเลข7เข้ามาใน chat box เลยนะคลิกเลข7เข้ามาใน chat box เลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าสุดท้ายจากหนังสือเรื่อง Managing Oneself โดยศาสตราจารย์ปีเตอร์ ดักเกอร์นะคะ 7 ข้อด้วยกันเราจะบริหารก่อนที่เราจะบริหารอย่างอื่นได้ บริหารตัวเราเองก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ข้อแรกรู้จักตัวเอง รู้จุดแข็ง รู้จุดอ่อนของตัวเอง แล้วจริง ๆ แล้วไม่ต้องพยายามที่จะ fix จุดอ่อนของคุณ แต่พยายาม enhance จุดแข็งของคุณนำจุดแข็งของคุณดึงจุดแข็งของคุณออกมาใช้ จะทำให้คุณสามารถไปได้ไกลกว่าการพยายามจะไป fix จุดอ่อนนั่นเอง ข้อที่ 2 เข้าใจวิธีการทำงานของตัวเอง รู้จริตการทำงานรู้จังหวะว่าตัวเองนะคะ energy high ในช่วงไหน รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับการเรียนรู้แบบไหนนะแล้วพาตัวเองไปเรียนรู้แบบไหนเพื่อที่เราจะได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญค่ะ ต้องรู้ว่าตัวเราให้คุณค่า value ในตัวเราคืออะไร แล้วพาตัวเองหรืองานที่เราทำหรือในทุกๆสิ่งที่เราทำมันจะต้อง in line กับ value ที่เรามีนะคะหาและมุ่งสู่จุดที่คุณเหมาะสม Find where you belong คุณจะไปอยู่ตรงไหนที่เหมาะสม ที่คุณจะได้ใช้จุดแข็งของคุณได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะข้อที่ 5 ค่ะ รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง 100%คุณคือคนขับรถคันนั้นที่เรียกว่าชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคน control ทุกสิ่งค่ะ ตอบแทนและสร้างผลกระทบที่สำคัญต่อสังคมนะคะ คนเราจะอิ่มเอมใจได้ต่อเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณได้ contribute และได้สร้างคุณค่าอะไรให้กับคนรอบข้าง และสังคมชุมชนที่คนอยู่นะคะ การอยู่ใน BNI เป็นหนึ่งสิ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องนี้ได้ดีมากๆ เพราะเรามารวมตัวช่วยกันสร้างผลกระทบในเชิงบวกต่อกัน มาแบ่งปันกันแล้วเติบโตพัฒนาไปด้วยกัน เพราะเราเป็นสังคมแห่งการพัฒนาความเป็นผู้นำแล้วเติบโตไปด้วยกันนั่นเองนะ แล้วก็ข้อที่ 7 ค่ะ พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ นั่นคือ 7 ข้อจากหนังสือ Managing Oneself ที่ปีเตอร์ ดักเกอร์ฝากเอาไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ BNI Business Booster Series ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ